มีหลายคนถามเจ้าแม่ไอทีมาว่า อยากได้ตะกร้าของเจ้าแม่ไอทีไปติดที่หน้าช่องไปช่วยขายทำยังไงคะ ได้เลยเดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีจะพาไปทำนะ อยากได้ตะกร้าไหน เดี๋ยวทำให้ดูแบบละเอียดเลย แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคเคล็ดลับความรู้ดีๆแบบนี้ไปค่ะ ไปเอาตะกร้าของเจ้าแม่ไอทีไปใส่ที่หน้าช่องกัน ให้เราเข้ามาที่ช่องของตัวเองนะ แล้วก็มาที่ตะกร้าของเราเองนะคะ แล้วเราเข้าไปที่ TikTok Shop นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้มาที่ตลาดสินค้าค่ะ แล้ว search คำว่านะคะ ตรงแว่นขยายด้านบน search คำว่าตลาดช้อปปิ้งนะคะ ที่เป็นภาษาไทย เห็นไหมคะ ดูร้านตรงนี้นะคะ ดูร้านได้เลยปึ๊บ นี่ค่ะ จะเป็นสินค้าที่เจ้าแม่ไอทีลงเองทั้งหมดนะคะ ก็คือสามารถเลือกนำไปไว้ที่หน้าช่องได้เลยนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ อย่างเช่นแบบเนี้ย มีคอมมิชชั่นโชว์สีแดงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทยอยลงให้เยอะกว่านี้อีกนะคะ จริงๆมีเยอะค่ะ ก็ไม่คิดว่าหลายคนจะสนใจเอาตะกร้าของเจ้าแม่ไอทีเนาะ ก็เลยอ่ะถามมาเยอะก็เดี๋ยวจัดให้นะคะ มีสินค้านำเข้าทุกบริษัทเลยนะคะ ที่คอนเนคชั่นไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาลงให้นะคะ วิธีที่เราจะเอาไปไว้หน้าช่องของตัวเองก็ง่ายๆเลยค่ะ เมื่อเจอสินค้าแบบนี้แล้วนะคะ เช่นร่มตัวนี้เนาะ เราก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ด้านบนนะคะ มันจะมีคำว่าลิงก์นะคะ มันจะมีลิงก์ถ้าเป็นร้านของเราเองเนี่ย มันจะมีคำว่าลิงก์เลยนะคะ ก็กดคัดลอกลิงก์ค่ะนะคะ หรือถ้าเป็นปุ่มแชร์นะคะ ก็ให้กดคำว่าแชร์ แล้วมันจะมีให้เราเลือกว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ แล้วเราก็ back กลับไปที่หน้าช่องของตัวเองนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงคำว่าตะกร้าสินค้าค่ะ แล้วมันจะมีคำว่าลิงก์ด้านบนขวามือที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ ให้เรานำลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อสักครู่มาวางนะคะ แบบนี้ ตะกร้าก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะโชว์คอมมิชชั่นนะคะ แล้วถ้าเราอยากเอาสินค้าของเจ้าแม่ไอทีตรงนี้ไปไว้หน้าช่องก็กดเพิ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ มันจะเป็นสีแดงอยู่นะคะ ก็กดเพิ่ม พอเพิ่มไปแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ พอเพิ่มเสร็จแล้วเนี่ย กลับไปดูที่หน้าช่องของตัวเองได้เลยค่ะ นะคะ แบ็กกลับไปได้เลย ก็จะเห็นว่าจะมีสินค้าของร้านเจ้าแม่ไอทีไปอยู่ที่หน้าช่องเราแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะ หรือถ้าง่ายกว่านั้นนะคะ ก็คือการที่จิ้มสินค้าที่หน้าช่องนะคะ แต่จริงๆแล้วอะถ้าจิ้มหน้าช่องบางอันเป็นสินค้าในหน้านะคะ ก็จะทำให้อาจจะงงได้ว่าอันไหนกันแน่ แต่ถ้าเอาชัวร์ๆคือเข้ามาที่ TikTok Shop นะคะ แล้ว search คำว่าตลาดช้อปปิ้งที่ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงตลาดสินค้าเนี่ย search คำว่าตลาดช้อปปิ้งก็จะเจอร้านค้าของเจ้าแม่ไอทีตรงนี้นะคะ เลือกได้ทุกชิ้นเลยค่ะ เป็นยังไงคะ รู้วิธีแล้วนะ แล้วจะเลือกสินค้ากี่ชิ้นกี่อันได้หมดเลย เดี๋ยวเจ้าแม่ไอทีจะส่งให้เอง ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ส่ง บอกเลยรับประกันว่าสินค้าทุกชิ้นที่เป็นตะกร้าของเจ้าแม่ไอทีที่มาจากร้านชื่อว่าตลาดช้อปปิ้งทุกชิ้น ส่งให้และคุณภาพดีเยี่ยม การันตีโดยเจ้าแม่ไอทีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ส่งหรือส่งช้า หรือส่งของไม่ตรงปกไม่มีแน่นอน ขอบคุณทุกคนด้วยที่จะเอาตะกร้าของเจ้าแม่ไอทีไปขายกันนะคะ ใครสนใจเอาตะกร้าของเจ้าแม่ไอทีไปไว้หน้าช่องก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนที่อยากจะทำนายหน้าแล้วไม่รู้จะเลือกตะกร้าแบบไหน เอาตะกร้าของช่องเจ้าแม่ไอทีไปก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทยอยลงให้เยอะๆเลยนะ